สวัสดีจ้า มาพบกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์คือเก่าจ้ามื้อนี้ มาจ้าทุกคนจากที่หายไปประมาณเกือบ 3 อาทิตย์เนาะจ้า ก็คือว่าสาวอุดรเฮ็ดครัวใหม่เนาะจ้า กะบ่สะดวกในการที่ว่า ในการที่เฮ็ดแนวกินจั่งซี้เนาะจ้า ก็เลยหายไปดนจ้า มื้อนี้ครัวก็แล้วแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้า บัดนี้ ได้เมนูอิหยังกินเนาะบัดนี้ มื้อนี้สาวอุดรได้เมี่ยงไก่จ้า ห่อพันเมี่ยงไก่เนี่ยจ้ะ ไก่นึ่ง นึ่งสะโพกไก่จ้ะ เมี่ยง เว้าไปก็หิวไปจ้ะ หิวข้าวแฮงตอนนี้ อันนี้น้ำจิ้มจ้ะนี่ น้ำจิ้มถั่วนะจ้ะนี่ ตำใส่ถั่วจ้ะ น้ำจิ้มถั่ว แล้วก็หมี่กะ อันนี้เป็นเส้นหมี่จ้ะ ใส่หอมเจียวนี่จ้ะ เส้นหมี่ใส่หอมเจียวหอมๆเลยจ้ะ ผักก็บ่มีหลายจ้ะ มีผักสลัด ผักโรมาเน่จ้ะ คิดบ่ออกว่าชื่ออิหยัง ผักโรมาเน่จ้ะ แล้วก็มีแครอทหน่อยหนึ่ง กับผักชีจ้ะ มาจ้ะทุกคน หิวข้าวแล้วจ้ะ จัดกันเลยจ้ะ ห่อเลยจ้ะ พันไก่ เส้นก็ยาวๆจ้ะ จ้า บัดนี้สาวอุดรก็ไปฉีกไก่มาแล้วจ้ะ มาจ้าทุกคน แซ่บๆนำกันจ้า จัดเลยจ้ะ หิวข้าว ข้าวมื้อแรกเลยจ้ะนี่ บ่ทันได้กินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันเลยจ้ะ ไก่ ฉีกเรียบร้อย ใส่น้ำจิ้มจ้ะบัดนี้ น้ำจิ้มเผ็ดๆเลยจ้ะ เห็นบ่ เมี่ยง คำแรกจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้า จ้ะ กินเพื่อทุกคนจ้ะเนี่ย กินเพื่อทุกคนเลยเพราะว่า ห่างหายบ่ได้เฮ็ดวิดีโอดนจ้ะ มาจ้ะทุกคน จ้ะ ช่วงนี้ฝนตกจ้ะ มื้อนี้ฝนก็ตก เริ่มหนาวแล้วจ้ะตอนนี้ จ้ะคำใหญ่ๆเลยจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ ย่องเจ้าของเด้อจ้ะเฮ็ดเองเฮ็ดเองย่องเองเด้อจ้ะ เพราะว่าหิวข้าวแฮงจ้ะ แซ่บซุอย่างตอนนี้ แครอทหวานหวานจ้ะ นึ่งไก่ไปเปื่อยจ้ะ นึ่งไก่ไปเปื่อย กินกับ คันแม่นทางบ้านเฮากะพันหมี่แล้วจ้ะ กินกับหอยแครงเนาะจ้ะอยู่นี่มันก็บ่มีนะหายากจ้ะหอยแครง ไผยังบ่กินข้าวกะ มาเด้อจ้ะมากินนำกันจ้ะ แซ่บๆกับสาวอุดรจ้ะ จ้าบัดนี้กะ พลอยกะสิขอโตวไปก่อนนะจ้าพลอยกะ ขอขอบคุณทุกคนนะจ้าที่ ผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่านะจ้าที่เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์เนาะจ้า บัดนี้พลอยกะสิไปก่อนนะจ้าพบกัน คลิปต่อไปเนาะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าไปละจ้าคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้า